อ๋อ อันนี้เท่าไหร่นี่ แปดจุดเก้าริกเตอร์โอ้ใหญ่แท้ อ๋อนี่นี่บอกที่ว่า เขาไอ
นี่นั่นแหละครับ แต่มันเป็นแบรนด์
อ๋อ ครับไอที่เขาถามนะว่าฝากถึงแม่ยาย
ครับใช่ครับ
คนนี้บอก
ใช่ครับ
เฮ้ยเพิ่งได้มาเจอตัวจริงอยู่นี่แม่โดโด้บอก
แม่โดโด้ แม่โดโด้ครับฝากถึงแม่โดโด้ด้วยเด้อ
ครับยังไม่
อ่ะมีอะไรฝากไหม
ไม่กระเมวัดไม่กระเมมือกูอย่าพ้องเด้อวัดโตเจริญง่ายวัดโตเจริญง่ายวัดไม่กระเม
ฝากเมกเมกไปเลยวัดฝากเมกเมกพ่อ
แฟนผม
แฟนผมครับ
เย่สวยแท้
นี่ครับ
ยี่ เย่สวยแท้
ผมนอนกอดทั้งคืนเลยเมื่อคืนอ่ะ
ยี่รอจะนับเหรอ โอ้
นี่เรียงลำไยเรียงลำโพง
นี่ครับลำโพงที่ใช้นะครับ ใหญ่มาก ครับฝากมาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ อ่า วันนี้อยู่ที่ ซี เค ปลวกแดงนะครับ วันนี้มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานเยอะๆกันนะครับวันนี้อยู่ที่ ซี เค พลาซ่าปลวกแดงนะครับ